โฉมหน้าของรถยนต์คันที่เห็นอยู่นี้ถือเป็นคันแรกของไทยและของโลก ที่ได้มีการผนวกนวัตกรรมเทคโนโลยีที่สามารถรองรับเชื้อเพลิงแบบ 4 in 1 หรือที่เรียกว่า ENERGY 4.0 รถยนต์ที่สามารถใช้พลังงานเชื้อเพลิงได้ 4 ชนิดในคันเดียวกัน คือน้ำมัน ระบบไฟฟ้า ก๊าซ LPG และก๊าซ NGV ซึ่งคิดค้นโดยทีมวิศวกรของบริษัท Energy Reform ร่วมกับทางประเทศอิตาลี ผู้บริหารของบริษัท Energy Reform เปิดเผยถึงการคิดค้นนวัตกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของระบบก๊าซที่มีการพัฒนาจนได้รับการยอมรับมากขึ้น สำหรับนวัตกรรมเทคโนโลยี ENERGY 4.0 เป็นเทคโนโลยีระบบก๊าซ LPG และ NGV ที่นำมาติดตั้งในรถยนต์ไฮบริดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ โดยไม่ทำให้สมรรถนะของรถยนต์สูญเสียไป
คันนี้เป็นคันแรกของเมืองไทยและของโลกนะครับ ซึ่งทางทีมวิศวกรที่อิตาลีก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า โอ้โห เราทำรถ 4 พลังงานเลยเหรอ ก็คือว่ามีทั้งก๊าซ LPG และ NGV รวมอยู่ในรถไฮบริดนะครับ
ตัว 4.0 เนี่ยเรา ไม่ได้โฟกัสไปที่เชิงพาณิชย์ เราโฟกัสในเรื่องของสร้างเป็นนวัตกรรม ให้ผู้บริโภคเกิดความรู้ความเข้าใจว่าระบบแก๊สสมัยนี้เนี่ยมีการพัฒนาไปถึงขั้นติดรถไฮบริดได้ด้วย
เชื่อมั่น
เพราะหลายคนจะยังไม่เข้าใจว่าไฮบริดติดแก๊สได้ นะครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่องของ ระบบ 2 ตัวยังสามารถแก๊ส 2 ตัวเนี่ยยังสามารถทำงานได้ในรถคันเดียวกัน
ผู้บริหารของบริษัท Energy Reform อธิบายถึงระบบการทำงานของรถยนต์ไฮบริดแบบ 4 พลังงานคันนี้ว่า เริ่มต้นจากการสตาร์ทรถยนต์ด้วยระบบไฟฟ้า เมื่อมีการเร่งเครื่องยนต์ ก็จะปรับเปลี่ยนไปใช้ระบบน้ำมันโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็ขึ้นกับผู้ขับขี่รถยนต์ที่จะกดปุ่มเลือกว่าจะใช้พลังงานชนิดไหน ระหว่างก๊าซ LPG และ NGV ที่สำคัญสามารถที่จะกดปุ่มสลับเลือกใช้พลังงานได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดรถ และเมื่อก๊าซทั้งสองชนิดหมด ระบบจะสลับไปใช้น้ำมันโดยอัตโนมัติทันที ขณะที่เรื่องของความปลอดภัยทางผู้บริหารยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ทางบริษัทให้ความสำคัญมาเป็นลำดับแรก ซึ่งปกติแล้วทุกรุ่นที่มีการติดตั้งจะรับประกันสูงถึง 1,300,000 บาท นอกจากนี้ทางผู้บริหารยังได้ประเมินทิศทางอุตสาหกรรมก๊าซในอนาคตว่าจะเติบโตขึ้นอีกอย่างแน่นอน โดยปัจจัยทางด้านราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น
เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่า แก๊สเนี่ยเป็นสินค้าที่ใช้ดีและบอกต่อกัน จากผลวิจัยนะครับบริษัทเรามียอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ย เกิน 60% เนี่ยมาจากผู้ที่ใช้ดีและบอกต่อครับ ผมก็เลยมั่นใจว่าสัดส่วนการใช้แก๊สในรถยนต์เนี่ยก็จะทวีมากขึ้นเรื่อยๆ ตามแบบฉบับของต่างประเทศ ประเทศชั้นนำในยุโรป เช่นเยอรมนีนะครับ อิตาลีนะครับเขาก็ใช้แก๊สกันเยอะมาก นะครับ
อย่างรถใหม่ในบ้านเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลายแสนเป็นล้านคัน รถใหม่ที่เติมเข้ามาในตลาดนะครับ ก็ประชากรรถเยอะขึ้น โอกาสในการใช้พลังงานทดแทนแก๊สก็เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามาตรฐานกับเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ขณะที่เทคโนโลยี ENERGY 4.0 ทางบริษัทยังคงไม่ได้ผลิตมาในเชิงพาณิชย์ แต่ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อกับทางบริษัท Energy Reform ได้ ส่วนราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถยนต์ ทั้งนี้บริษัท Energy Reform ถือเป็นผู้นำตลาดอุตสาหกรรมการติดตั้งก๊าซรถยนต์ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดกว่า55%ซึ่งปีที่ผ่านมามีรายได้กว่า 735 ล้านบาท ขณะที่ในปีนี้ตั้งเป้ารายได้ไว้ที่ 1,200 ล้านบาท อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน